ก็สวัสดีฮะ อันนี้บันทึกไว้เป็น ข้อมูลลูกค้านะ ก็ บังเอิญว่า จะส่งสายให้ลูกค้า ลักษณะของไฟสถานะแสดงก็คือตัวนี้จะเป็น สิบสอง โวลต์ ตัวนี้เป็น ห้า โวลต์ สัญญาณ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ฮะ สัญญาณตอบกลับ ถ้าสมมติว่าผมปิดกุญแจ จะมีแค่สัญญาณยิงยิงออกไปแค่นั้นเองคือสัญญาณ ที เอ็กซ์ ส่วน power สิบสอง โวลต์จะดับ ตามนั้นฮะ พอเปิดกุญแจปุ๊บ ก็จะมี ไฟ power สิบสอง โวลต์เข้ามา ประมาณนั้นฮะ ส่วนสถานะ บนโปรแกรมก็จะขึ้นสีเขียวออนไลน์ ผมทดสอบกับ สามจุดสาม นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเป็น เป็น เป็น สามจุดสาม ฮะ ก็ ก็ต้องลอง test กับ สามจุดสาม อ่า ผม ก็จะลองเขียนลักษณะการกรอกเลข start offset แล้วก็ checksum อ่ากล่องแต่ละใบกรอกไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้สำหรับลูกค้ามือใหม่ สำหรับมือฉมังก็คงจะรู้แล้วล่ะ แต่ก็ต้องเตือนเตือนไว้ฮะ กรอกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะ กล่องหลับก็ประมาณนั้น เมนู write มันจะขึ้นโชว์ ตำแหน่งที่เราเลือกไฟล์ฮะ คือแถบนี้ก็จะกดเลือกตรงจากตรงนี้ฮะ ไข่ปลาตรงนี้ ประมาณนี้ โอเค เราจะกดเขียนฮะ ประมาณนะ ก็ ตอนนี้มันกำลังเตรียมเข้าสู่ การ erase erase หรือ format กล่อง อ่า อ่า มันยิงคำถามถามกล่องฮะ แล้วหลังจากนั้นมันเริ่มอ่านเขียนข้อมูลในกล่องประมาณนั้นฮะ สถานะตอนนี้ก็เริ่มเขียน คร่าวๆจะประมาณนี้นะ อ่า ส่วนในเรื่องของตอนทำอีกทีเดี๋ยว จะแนะนำอีกทีนึงฮะ เพราะว่า ไม่อยากให้แฟลชพลาด อาจจะมือใหม่อยู่ โอเคฮะ รายละเอียดจะประมาณนี้